สวัสดีครับไอ้เสมลุงชัย
สวัสดีครับ
วันนี้มาไทยมีพ่องเป็นไดพ่องครับ
โอ้สนุก
ก็
สนุกเนาะ
สนุกสนาน
อืม
นะครับสนุกสนาน
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีบอกบอฮ้อนแต่ใด
ครับผม
ถึงว่าอาอารมณ์ลุงชัยเปิ้ลจะฮ้อนแต่ว่าอ่าได้เข้ามาทำ เอ็ม วี ของน้องเปิ้ล อ่าชื่อเพลงชื่อหวยเพลงหวยเนาะ
หวย หวยไม่ละครับ
สำหรับคอหวยครับลุงชัยมีความรู้สึกอย่างไรบอกน้องเปิ้ลไปเลย
แม่น โอ้ความรู้สึก ความรู้สึกนะ แฮซื้อหวยสามใบแฮมาถูกสักใบ
ครับผมความรู้สึกม่วนก็ครับม่วนก็
ม่วน
แล้วก็น้องๆทางทีมงานเปิ้ลก็เป็นกันเองดีเนาะ
แม่น
ครับ เป็นกันเองทำงานร่วมกับเปิ้ลก็ม่วนสนุกสนานแต่แต่ว่าประเดี๋ยวนี้ก็คือ เอ็ม วี เพลงหวยแหมกรรมที่เปิ้ลก็จะทำ เอ็ม วี เรื่องเพลงอย่างครับ
เพลงเหยื่อครับ
เพลงเหยื่ออันนี้ผมก็ได้รับมัดจำเปิ้ลมาเป็นที่เรียบร้อย
ประมาณ